เปิดสลากแบ่งกลุ่มของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยตอนนี้ทาง FIVB ได้มีการยืนยันออกมาเมื่อวานที่ผ่านมานะครับว่าศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 เนี่ยนะครับที่ได้ 24 ทีมเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะฮะตั้งแต่เดือนกันยาตุลาคมที่แล้วเนี่ยตอนนี้ FIVB ก็ไม่รู้ว่าเขารออะไรนะซึ่งที่ผ่านมาเราก็รอมาโดยตลอดทั้งที่ทีมชายเนี่ยเขาจับไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนนะฮะคือทีมชายเขากำหนดวันตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าเขาจะจับสลากประกบคู่หลังจากได้ทีมครบนะก็คือวันที่ 30 กันยายนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะวันที่ 30 กันยาเขาก็จับสลาก แบ่งกลุ่มกันไปเรียบร้อยนะฮะทีเนี้ยเหลือทีมหญิงนะครับซึ่งหลายๆท่านก็เคยคอมเมนต์มาบอกว่ารอโปแลนด์เขาประกาศเจ้าภาพงั้นผมว่าไม่น่าใช่นะคือการเป็นเจ้าภาพอ่ะมันน่าจะต้องเตรียมไว้สิว่าคุณจะจัดที่เมืองไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้เขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าก็เลยยังไม่มีการประกาศกันออกมาสุดท้ายเนี่ยไม่กี่วันก่อนนะครับทาง FIVB ก็ได้มีการยืนยันว่าจะมีการจับสลากแบ่งกลุ่มของศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะฮะวันที่ 1 มีนาคมตามเวลาประเทศไทยเวลาตี 2นะฮะก็คือเวลา 2 ทุ่ม เวลา 2 ทุ่มที่โปแลนด์นะจับที่โปแลนด์ แล้วก็เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลิงก์สำหรับการจับสลากนะครับที่เราจะได้ดูกันนะครับผมทีเนี้ยผมก็พยายามจะเสาะหาว่าไอ้ระบบการแข่งขันของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนการแข่งขันของทีมชายเนี่ยมันแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มใช่ไหมกลุ่มละ 4 ทีมผมก็เลยอยากรู้ว่าแล้วของผู้หญิงเนี่ยมันเปลี่ยนหรือเปล่าของผู้หญิงมันเปลี่ยนตามทีมชายหรือเปล่าหรือว่ามันจะยังใช้ระบบเดิมอยู่นะฮะก็คือแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มกลุ่มละ 6 ทีมนะอันนี้ก็ไม่มีการ confirm แต่เท่าที่ดูเนี่ยนะฮะ เท่าที่อ่านก็คือ 24 ทีม include host country นะฮะก็คือเนเธอร์แลนด์โปแลนด์นะครับแล้วก็แชมป์เก่าคือเซอร์เบียแล้วก็ top team จาก World Ranking เนี่ยจะมาแข่งขันในรายการนี้นะครับผมโดยจะเริ่มวันที่ 23 กันยายนนะฮะ รวมทั้งหมดเนี่ย100 แมตช์นะครับผมแล้วก็จะจบในวันที่ 15 ตุลาคมซึ่งจะเป็นนัดชิงอันนี้ก็คือรายชื่อ 24 ทีมซึ่งมีทีมชาติไทยอยู่แล้วทีเนี้ยผมก็เลยไปลองย้อนดูไอ้ข่าวเก่าๆซึ่งไอ้นี่เป็นข่าวที่ทางฮอลแลนด์นะฮะเว็บไซต์ของเนเธอร์แลนด์เขาเคยลงไว้ตั้งตอนแรกนะครับผมเป็นภาพที่เขาเคยลงไว้ซึ่งเราก็เคยนำเสนอไปแล้วแหละแต่ว่า รอการยืนยันก่อนนะว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่าในข่าวเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า100แมตช์24 ทีมนะครับแบ่งออกเป็น4 pool ก็คือ4กลุ่ม กลุ่มละ6ทีมนะฮะแข่ง 23 กันยาถึง 2 ตุลานะครับเล่น 2 กลุ่มที่โปแลนด์แล้วก็ 2 กลุ่มที่ฮอลแลนด์นะครับส่วนไอ้รอบที่2เนี่ย16 ทีมจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มกลุ่มละ 8 ทีมนะครับแข่งขัน 4 ถึง 9 ตุลา 1 กลุ่มที่โปแลนด์แล้วก็ 1 กลุ่มที่รอตเทอร์ดัมนะส่วนรอบที่3เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 กลุ่มกลุ่มละ 2 ทีม 4 กลุ่มกลุ่มละ 2 ทีมมันน่าจะน็อกเอาท์น่าจะน็อกเอาท์ไม่ใช่4กลุ่มเป็น quarter final ก็จะเป็น semi-final แล้วก็เป็นรอบซึ่งไอ้ปีที่แล้วเนี่ยครั้งก่อนนั่นคือปี 2018 เนี่ยวอลเลย์บอลหญิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นเนี่ยการแข่งขันของเขามีทั้งหมด 103 แมตช์นะครับเท่ากับว่าไอ้รอบเนี้ยแล้วก็ไอ้ระบบการแข่งขันก็น่าจะยังเป็นระบบเดิมก็คือแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 6 ทีม อันดับ 1 ถึงอันดับ 4 ของแต่ละกลุ่มจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 8 ทีมเหมือนเดิมนะฮะเอาคะแนนจากรอบแรกติดตัวเข้าไปด้วย แล้วก็หลังจากนั้นจะคัดเอาอันดับ 1 ถึง 4 ของแต่ละกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศ แต่ทีเนี้ยต้องรอเรื่องของ การยืนยัน seeding ทีมหรือว่าทีมวางมาก่อนนะครับ ว่าเขาจะมีการวางทีมวางของการจับสลากแบ่งกลุ่มออกมาเป็นแบบไหน รอดูอีกทีหนึ่งนะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่จริงผมว่าเขาควรน่าจะบอกมาตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะเก็บ อะไรไว้อะไรยังไง รอไปถึงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้รู้วันแล้วก็คือวันที่ 1 มีนาคมนะเวลาตี 2หรือว่าคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์เวลาตี 2นั่นแหละนะครับผม